ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถ เจ็ด ที่นั่งมาให้ดูกันอีกแล้วค่ะ คันนี้เลยเป็นเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะ ตัวรถเป็นขับ สี่ นะ สีเทาดำตัวรถปี สิบแปด ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล กับราคาพิเศษเร้าใจวันนี้รับส่วนลดในคลิปนี้ไปเลยถึง หกหมื่น บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ รถสวยงามมือเดียวออกห้างประวัติศูนย์นะคะ ออปชั่นให้มาแล้วจัดเต็มสำหรับ Pajero คันนี้นะคะ โฟร์ wheel ด้วยนะพี่นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนอยู่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์รับไปเลยพี่ถูกๆนะคะลูกค้าต่างจังหวัดซื้อรถได้ทุกท่านนะคะพี่จ๋าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเลยค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดตามชมคลิปนี้เลย เอมมี่พาดูรอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะพี่นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้อยู่กันกับเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็นแบรนด์ Mitsubishi รุ่น Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ Wheel นะคะตัวรถปี สิบแปด รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะพี่นะตัวรถนะคะบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาหน้าป้ายเนี่ยนะเราขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ วันนี้นะคะคลิปนี้รับไปเลยเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่จ๋ารับส่วนลดไปเลยถึง หกหมื่น บาท จุกๆเลยค่ะพี่ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลตัวรถปี สิบแปด แท้รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นะเอกสารไม่ยุ่งยากเหมือนกันค่ะพี่ดอกเบี้ยถูกๆฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนสบายๆคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่เกินนี้ต่อเดือนแน่นอนค่ะพี่จ๋าได้รถ ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะไปใช้งานกันเลยคันนี้นะคะพี่เผื่อใครท่านใดสนใจนะคะต้องการสอบถามเพิ่มเติม ด้านล่างใต้คลิปนะคะมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ ไอ ดี ไลน์ให้กับลูกค้าชัดเจนเลยนะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะพี่หรือขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนต่างๆทุกอย่างได้เลยค่ะพี่ หรือใครท่านไหนนะคะต้องการอยากมาชมรถตัวจริงนะคะมาลองขับมาได้เลยที่มินบุรีเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมหานครเปิดทำการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะพี่จ๋านะทักไลน์มาขอตัว location ร้านได้เลยจ้า มาพี่มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันด้านหน้ากันเลยดีกว่า นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้ากันนะคะพี่ไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะสวยงามมากๆเลยนะไฟคู่หน้าใสสะอาดขาวมากๆไม่มีขุ่นมัวไม่หมองไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีคราบเหลืองคราบแตก นะคะตัวรถสวยงามนะคะแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์รอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว กรอบโครเมียมนะคะตัวนี้เป็นโครเมียมแท้นะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิม ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำรังผึ้งสวยงามค่ะพี่ นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยเจ็ดกไก่บใบไม้นะคะสี่สองศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะพี่เผื่อใครท่านใดชอบคันนี้นะคะแคปตัวป้ายทะเบียนคันนี้นะทักไลน์มาหรือโทรหาเอมมี่ได้เลยนะเหลือคันเดียวแล้วนะคะสำหรับปาเจโร่ขายดีนะคะรุ่นนี้นะตอนแรกมีหลายคันเลยตอนนี้นะขายออกหมดแล้วเหลือคันนี้คันเดียวสีเทาดำด้วย สองจุดสี่ จี ที Premium ขับสี่นะคะรถบ้านมือเดียวตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่ ดูตัวล้อกันบ้างดีกว่าค่ะคันนี้เป็นแต่งล้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นล้ออ่าล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะคะได้ยางบริดจสโตนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ตัวแม็กสวยงามนะแต่งได้เข้ากับตัวสีรถมากๆเหลี่ยมสันรถนะคะพี่ไม่ว่าจะเป็นพวกฝากระโปรงหรือแก้มข้างนะคะเหลี่ยมสันสวยงามนะคะไม่มีรอยลักยิ้มไม่เคยถอดทำสีเลยคันนี้ สภาพเดิมบอดี้เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะคะ กระจกมองข้างนะคะเป็นกรอบโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสองฝั่งค่ะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ สี่สิบหกสิบ รอบคันนะ สีหลังคาด้านบนพี่ดูเลยนะคะสีหลังคาสวยงามมากๆนะคะไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะหลังคาไม่เคยทำสี สีเดิมๆเลย นะคะแล้วก็มีตัวกันสาดตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยทั้งสี่บานเลยค่ะพี่ ดามเปิดประตูนะคะเป็นโครเมียมกันรอย นี่เลย มาดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ multifunction เนาะ ปุ่ม push start นะคะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ blind spot monitor นะต่างๆทุกอย่างคือออปชั่น Pajero ให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะคะพี่ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะคะเบาะนิ่มสัมผัสนิ่มมากๆนะคะตัวเบาะหนังเดิมๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านใน ปึ๊บเปิดไฟให้ลูกค้าดูเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูค่ะพี่นะเดี๋ยวเอมมี่สตาร์ทให้ดูฟังเสียงเครื่อง นะคะ สตาร์ทแล้ว นี่เลยหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะนะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลนะไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อยกิโลค่ะพี่ หน้าปัดเรือนไมล์อ่าแล้วก็ตัวหน้าจอดิจิตอลค่ะ แอร์ออโต้นะคะ ตัวเกียร์เนาะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็มีเกียร์ four wheel เนาะเบรกมือไฟฟ้านะคะที่วางแก้วน้ำ ที่พักแขนที่เก็บสัมภาระจุกจิกนิดหน่อย นะสวยงามนะคะบอกเลยว่าปาเจโร่ให้มาออปชั่นไม่น่าเกลียดเลยนะพี่ สวยงามสุดๆนะคะแล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ของเดิมโรงงานเลย multifunction จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัว cruise control และ paddle shift ให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ multifunction จัดเต็มสุดๆสำหรับแบรนด์นี้ Mitsubishi Pajero นะคะ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่นะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยงามมากๆ บอดี้เดิมๆเลยคันนี้นะคะให้ดูตัวโครงสร้างกันหน่อยนะคะพี่พวกรอยกระดูกงูพี่เห็นไหมคะรถไม่เคยมีการตัดต่อมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรอยกระดูกงูเรียงสวยงามชัดเจน เนาะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่เผื่อใครท่านไหนนะคะสนใจอยากได้ติดต่อสอบถามไปเข้ามาได้เลยค่ะพี่เอมมี่ยินดีให้คำตอบทุกท่านเลยนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางพี่เห็นไหมเอ่ยนะคะเบาะหนังเดิมๆโรงงานเบาะสภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่พักแขนพวกนี้เห็นไหมคะพี่แล้วก็มีตัวจอกลางให้ด้วยนะคะ มีตัวจอกลางให้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับรถ เจ็ดที่นั่งนะคะนี่ จอกลางใช้งานได้ นะคะแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้น่าใช้งานมากๆนะคะ แบรนด์ Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้นะคะตัวรถปีหนึ่งแปด นะรถปีหนึ่งแปดรถบอดี้เดิมแท้โรงงาน ไฟท้ายเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะพี่นะคะไฟท้าย นะนี่เลย แอล อี ดี ตัวเซ็นเซอร์รอบคันค่ะพี่ นะคะ กล้องมองหลังนะคะเดิมๆโรงงานให้มาแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าท็อปแล้วนะคันนี้นะ สองจุดสี่ จี ที Premium โฟร์ Wheel นะคะพี่ดูตัวบอดี้ค่ะนะคะบอดี้เดิมๆโรงงานสภาพสวยๆเลยคันนี้นะคะน็อตไม่มีขยับ นะน็อตไม่มีขยับเลยคันนี้ นี่เลย นะคะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยแกะฝาท้าย นี่ค่ะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะคันนี้นะเหมาะกับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเผื่อท่านใดนะคะต้องการอยากได้รถเจ็ดที่นั่งปีใหม่ๆนะคะราคาสบายๆคันนี้เลย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี รุ่นท็อปแล้วคันนี้นะคะตัวรถปีหนึ่งแปดรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยไม่เคยผ่านการชนหนักมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะพี่นะ book service เรามีให้ตรวจสอบครบอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้ นะคะเผื่อใครท่านใดนะคะต้องการอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับมาหาเอมมี่ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะนี่เลยตัวรถบอดี้เดิมๆสวยโรงงานสภาพด้านในสวยนะคะ ติดพรมสามติดพรม สาม ดี มาให้เรียบร้อย นะตัวบอดี้นะคะพี่พวกหัวน็อตขอบประตูพวกนี้สภาพ เดิมๆเลยคันนี้ นะคะ นี่ พี่เห็นไหมฮะน็อตแต่ละจุด นะเดิมๆค่ะนะคะเผื่อใครท่านใดหารถสเปคนี้อยู่นะคะอยากให้มาดูคันนี้นะไม่ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลกับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ นะคะ จี ที Premium ตัวรถปี สองพันสิบแปด นะคะไปเดี๋ยวมี่พาดูหน้าห้องเครื่องกันค่ะพี่ เอมี่พาดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะเครื่องยนต์นะ common rail ดี ไอ ดี ของทาง Mitsubishi นะคะตัวนี้ไมล์แสนสองนะแทบจะไม่มีปัญหากับตัวสภาพห้องเครื่องยนต์เลยค่ะพี่เข้าศูนย์ถ่ายของเหลวตรวจสอบต่างๆทุกอย่างครบทุกระยะแน่นอนนะคะนี่เลยพี่เดี๋ยวให้ดูสำเนารถก่อนนะสำเนารถคันนี้นะคะตัวรถนะปี สองพันสิบแปด แท้นะคะรถผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งมือเท่านั้นนะคะพี่จ๋าวิ่งในกรุงเทพนะเขตจตุจักรรถผู้หญิงใช้มือเดียว นะคะตัวรถสวยนะคะเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะนี่เลย เห็นไหมคะ มาเดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างกันหน่อยนะคะตัวห้องเครื่องพี่ดูเลยค่ะนะคะพวกมันจะเป็นตัวแต้มสีรอยแต้มสีทางโรงงานนะคะพวกรอยหัวน็อตแต่ละจุดเดิมๆโรงงานหมดเลยห้องเครื่อง นะคะรอยมาร์กต่างๆทุกอย่างคือเดิม เดิมๆเลยคันนี้นะคะแล้วก็พี่ให้ดูตัวตรงนี้ค่ะนะคะน็อต ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีร่องรอยการถอดเลย นะ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะว่าที่เราไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอน พี่ดูคันหน้าค่ะ นะน็อตยึดไฟหน้าพี่ดูไม่เคยแกะเลยไฟหน้าเดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะน็อตคานหน้าพี่ดูค่ะพี่คานหน้าเดิมๆเลยนะคันนี้ นะคะ สภาพสวยๆอย่างนี้นะอดใจไหวเลยจ้ะพี่จ๋านะราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะตัวรถปี หนึ่งแปด สองจุดสี่ จี ที Premium กับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะคะพี่ดูน็อตฝากระโปรง อ่า ฝากระโปรงก็เดิมแท้โรงงานแน่นอนกับพี่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยปั๊มน็อตแต่ละจุดพวกนี้นะสภาพสวยๆอย่างนี้เลย นะคะ กิบกิบเลยคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะรุ่นนี้ฟรีดาวไปเลยพี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สนใจคันนี้นะคะรีบติดต่อนะก่อนที่จะไม่ทัน สำหรับใครท่านไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วสนใจ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะตัวรถปี หนึ่งแปด นะคันนี้ตัว โฟร์ wheel ด้วยตัวรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงประวัติศูนย์ไม่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะพี่ราคาตั้งขายหน้าป้าย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้รับไปเลยเหลือที่หนึ่ง แแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่จ๋าเอกสารจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากด้วยนะ ลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ เอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยค่ะพี่ นะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ ไอ ดี ไลน์ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะมารีวิวอะไรให้ดูนะคะพี่ฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ